บุพเพสันนิวาส564 บุพเพสันนิวาส บุพเพสันนิวาสสอง
พี่ปิ๊งอะฮะเมื่อกี้
รูปเขาแบบ power มากมีพลัง
อ่ะดูดีนะ มันใช่ มันใช่
ครับ
รูปรูปรูปส่วนใหญ่จะประมาณแปดปีที่แล้วฮะ
อ๋อเหรอครับ
นะฮะทำไมพี่ปิ๊งไม่อัปเดตกันทั้งค่ายเขาหน่อยล่ะครับครับผมแม่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไปถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยนะฮะ
ครับ
มาที่พี่จีน่าก่อนดีกว่า
ครับ
นะครับรบกวนพี่จีน่าก่อนเลยนะครับ บุพเพสันนิวาสเนี่ยต้องบอกว่าดังมาก ๆ เป็นละครที่ต้องว่าเป็นปรากฏการณ์เลยก็ว่าได้ เชื่อว่าพี่หน่องห่วงแน่นอนกับกับบทเรื่องนี้รวมทางช่องสามด้วย ไปยังไงไปยังไงถึงได้มาทำเป็นหนังเรื่องนี้ได้ครับพี่จีน่า
คือคือก่อนอื่นเนี่ย VTR เนี่ยพี่สังเกตได้ว่าค่ายเราเนี่ยไม่มีใครแต่งหน้าเลยอ่ะ กับของพี่หน่องเนี่ยหน้าพี่หน่องแบบสวยแจ่มมากเดี๋ยวครั้งหน้าอาจต้องขอฝากพวกเราไว้นิดนึงเนาะรู้สึกว่ามัน
ครับผม ต้องเต็มนะฮะ ต้องสู้นะครับ
มันมันดูต่างมากเลยเนาะ
ครับผมอ่าแต่ว่ายังสวยทั้งคู่
อ๋อขอบคุณค่ะ
นะครับดูดีทั้งคู่นะครับ
คือคือจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่หน่องอ่ะเป็นรุ่นพี่ที่คณะนิเทศศาสตร์ แล้วก็จริง ๆ พวกเราเนี่ยก็ชื่นชมแล้วก็ติดตามผลงานของพี่หน่องบอดแคสต์เพราะพี่หน่องเป็นเอ่อผู้จัดละครคุณภาพแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็เราก็ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะคะ พอวันที่พี่หน่องทำเรื่องละครบุพเพสันนิวาสแล้วก็ประสบความสำเร็จ จนเป็นปรากฏการณ์อเจ้าเนี่ย เราเวลาเราเจอพี่หน่องตามงานสมาคมเราก็จะแบบยินดีกับพี่ จนมีวันหนึ่งอะค่ะ คือทุกๆต้นปีเนี่ยพี่ต้องไปไหว้พระ
ครับ
ที่อยุธยา แล้วก็มันเป็นความบังเอิญนะคะเราจะเห็นอเจ้า แต่งตัวกันเต็มไปหมดเลยอะค่ะ ที่วัดที่อยุธยาเหมือนเหมือนเราเราไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งอะค่ะ
ครับ คนใส่ชุดมาเที่ยวกันอย่างเงี้ยฮะ
รวมถึง ใช่รวมถึงเพื่อนพี่ด้วยนิเทศศาสตร์ซึ่งแบบเป็นเอ่อแอร์โฮสเตสคนก็ชวนกันไป เราเดินไปเราก็บอกเฮ้ย มันมหัศจรรย์มากเลยอะความสำเร็จที่พี่หน่องทำกับละครที่ดี
ครับ อืม
มันออกมาในชีวิตจริง เวลานั้นก็แวบขึ้นมาเลยว่า เอ๊ะถ้าเรามีหนังบุพเพสันนิวาสมีคนดูมาดู ก็เลยเดินกลับไปที่ออฟฟิศวันนั้นเจอพี่เก้งกับวันก็ถามพี่เก้งกับวันว่าพี่เก้งกับวันเขาไม่สนใจจะทำหนังบุพเพหรอพี่
ครับ อืม
เรายังเอาตุ๊ซี่มาทำหนังเลย
ครับ
พี่เก้งกับวันก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรมากพูดว่าเออจีน่าเราจะมีผู้กำกับหนังคนไหนจะทำละครเหรอ
อืม
หลังจากนั้นก็หายไปสักเดือนหนึ่งได้อะค่ะ
ครับ
พี่ก็เจออีกครั้งหนึ่งก็ถามอีก พี่ไม่ลองดูเหรอ
เราก็ยังไม่ลืมเลยพี่จีน่าเรายังคิดอยู่
ไม่ลืมมันเหมือนมันมันอยู่ในความรู้สึกอะค่ะมันอยู่ในความรู้สึก
ครับ
ก็ผ่านไปสักพักหนึ่งวันหนึ่งก็ได้รับข่าวดี วันเดินมาบอกพี่ว่า พี่พี่มีพุ่มกับหนังอยากทำ ใครเหรอ คุณปิ๊งอดิศรพี่โอ้โหพี่ดีใจมากพี่บอกเฮ้ยโหดีใจมากเลย เราเราทำมันได้ใช่ไหมเราจะทำมันได้ดีใช่ไหม
ครับ ครับ
วันก็บอกว่าได้พี่จัดการได้เลย พี่ก็ค่อยๆหาเบอร์โทรศัพท์พี่หน่อง แล้วก็โทรหาพี่หน่องจำได้ว่าตอนที่พี่หน่องรับ พี่หน่องก็จะรู้จักพี่ในเวลาเราทำงานสมาคมนะพี่หน่องก็จะเป็นรุ่นพี่ที่แบบ
ครับผม
เป็นคนเก่งคนดีแล้วก็สุภาพอะจ้ะแกก็บอกน้องจีน่ามีอะไรจ้า
น่ารักเหมือนเดิม
น่ารักเหมือนเดิมพี่บอกพี่หน่องคะวันนี้โทรมาอยากเรียนขออนุญาตพี่หน่องว่าพี่หน่องสนใจทำหนังบุพเพไหมคะ
ครับ ครับ
จำได้ว่าพี่หน่องเงียบไปเลยอะ
เสียงหายไปเลยเหรอครับพี่หน่องครับ
เงียบ หายกริบไปนานพี่พี่คิดว่าเป็นเวลาสักสองสามนาทีได้อะค่ะ
ครับผม เป็นช่วงสัญญาณขาดหรือเปล่าครับพี่หน่องครับเข้าแบบอุโมงค์หรืออะไรอย่างนี้สัญญาณมันตัดไป
อุ้ยนานมาก นานมากนะครับ
ใช่แล้วพี่ก็เชื่อว่าณเวลานั้นก็คงมีค่ายหนังที่คงจะติดต่อ
อะฮะ อืม ครับ
ขอพี่หนัง พี่หน่องทำหนัง
ครับ
แล้วพี่หน่องก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะลองคิดดูแล้วเดี๋ยวพี่จะโทรหาน้องจีน่านะคะ
ครับ
พี่ก็สวัสดีพี่หน่อง จากวันนั้นก็ผ่านไปเป็นวัน เป็นสัปดาห์
เริ่มนานขึ้นเรื่อย
เป็นเดือนจนพี่ก็มาบอกพี่เก้งกับกับวันกับปิ๊งว่าสงสัยพี่หน่องแกไม่กล้าปฏิเสธว่ะ
ๆ ครับ
ก็คงจะต้องเจอกันตามงานคณะอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยว
แล้วไปยับใหม่หรืออะไรกัน
ก็อาจจะว่ากันใช่ ก็ผ่านไปพี่ว่าเกินห้าหกเดือนนะคะห้าหกเดือนนะคะสามห้าหกเดือนนะพี่
ครับ นะฮะพี่น้องบอกว่าลดมาสักสองเดือนได้
สามเดือนครับ
เหรอคะ
ไหมคะ
จำได้ว่า
จริงๆพี่ประมาณสามเดือนนะคะ
พี่หน้องจำเวลาแม่นมาก
จำได้ว่า
แม่นมาก
พี่ก็สายมูใช่ไหมพี่ก็ต้องไปปฏิบัติธรรม
ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็พี่ไปปฏิบัติธรรมของท่านโกเอนกาซึ่งเป็นปีแรกที่พี่ตัดสินใจไปแบบสิบวันนะคะ
โหนานอยู่
แล้วก็ปฏิบัติธรรมที่อุดรต้องปิดวาจา
ครับ ครับ
แล้วก็ที่นั่นเขาจะเคร่งมาก ต้องเอาฝากเก็บมือถือทุกอย่างไม่ให้ใช้เลย
ติดต่อใครไม่ได้เลย
ได้เลยอยู่ในล็อกเกอร์สิบวันผ่านไป พี่ออกมาด้วยความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมาก เปิดล็อกเกอร์ หยิบโทรศัพท์
ครับ
เวลาเราไปทำบุญสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ เปิดโทรศัพท์ก็โทรหา ผู้มีพระคุณ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเราเอาบุญมาฝากท่านสัญญาณขึ้น
อ่า
โทรศัพท์ขึ้นมาเป็นพี่หน่องอรุโนชา
โอ้ย
พี่ก็ตกใจมากเลย
ครับ
พี่ก็กดรับ เสียงพี่ได้พูดครั้งแรกในสิบวัน
รับบุญเป็นคนแรกเลยเหรอครับ
น้อง
เหรอครับ
คนนี้
อนุโมทนาบุญ
พี่หน่องได้คนแรก
พี่หน่องคะที่หน้าเพิ่งออกจากท่านโกเอนกาพี่หน่องอนุโมอนุโมทนาบุญพี่พี่บอกพี่หน่องคะได้พูดคำแรกพี่หน่อง
ครับ
น้องจีน่าพี่อะคิดว่าพี่อะสนใจที่จะทำหนังกับ GDH
นี
เรามาคุยกันดีไหมโอ้โหแวบแรกของพี่
่ โอ้โห
บุญกุศลมันมีจริง
ปรบมือสิครับรออะไรล่ะครับ
โอ้ครับเอาสิ
แล้วหลังจากนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าได้เชิญพี่หน่องแล้วมาคุยกันต้องกราบขอบพระคุณพี่หน่องมากๆนะคะ
หลังจากผ่านไปสามเดือนเนาะคุณจีน่าเนาะ
ที่ ใช่ที่ให้เกียรติแล้วก็ เชื่อเชื่อเราอะค่ะแล้วก็จากวันนั้นก็ผ่านมานานเนาะกว่าจะมาถึงวันนี้อะค่ะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ได้ร่วมงานกันจนได้ ครอสกันจนได้
คอสกันจนได้
แล้วพี่หน่องครับ อะไรทำให้พี่หน่องแบบ ตัดสินใจแบบตกลงนะครับ
ครับ
โอ้โห
หายไปสามเดือนนะครับพี่หน่องครับ
สามเดือนนานอยู่นะฮะ
สามเดือนคือคิดอยู่แล้วก็ว่า
ครับ
เอ๊ะจะโทรเมื่อไหร่จะโทรเมื่อไหร่ก็อ้าววันนั้นน่าจะเลิกดีหรือจังหวะดี
อืม
พอโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ย น้องจีน่าบอกพี่หน่องคะน้องเอ่อวิปัสสนามาสิบวัน นี่เป็นสายแรกค่ะ ที่หนูได้พูดคือพูดกับพี่หน่อง <laughs> ก็คือค่อนข้างจะ โอ้
ได้รับเกียรติอย่างสูง
มันมันก็เซอร์ไพรส์อะค่ะตกใจเพราะว่าเออโอกาสจะคุยกันก็แบบยุ่งนู่นนี่อะไรต่างๆ แต่ก็เออในทันทีนั้นที่วันแรกที่น้องจีน่าโทรมาจริงๆคือดีใจมากนะคะ ก็คือว่าเออเราตอนนั้นที่บุพเพสันนิวาสเนี่ยก่อนอื่นต้องขอขอบคุณช่องสามก่อนนะคะที่
ครับ
ให้ broadcast เนี่ยนะคะได้นำบุพเพสันนิวาสเนี่ยมาสร้างเป็นละครนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมอเจ้าที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์อเจ้า
อืม
ทีนี้เนี่ยตอนนั้นกระแสก็ก็คือว่ามีคนถามว่ามากมายว่าจะจะได้ดูเป็นหนังไหมเป็นภาพยนตร์ก็เราก็เครียดสิเพราะว่าความคาดหวังเนี่ยสูง
มันรุนแรงมาก ครับ ครับ
แล้วพอน้องจีน่าโทรมา เราก็แบบว่าเออดีใจนะเพราะหนึ่งเป็นรุ่นน้องที่น่ารัก แล้วก็เออเชื่อมั่นแล้วก็ในฝีมือว่า การที่นำบุพเพสันนิวาสมาเป็นภาพยนตร์เนี่ย การที่ตรงเนี้ยต้องเป็นมุมมองที่แตกต่างในเวอร์ชันของภาพยนตร์ ผู้ชมจะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่ด้วย ที่สำคัญเนี่ยยังเชื่อมั่นว่าจะได้รวมทั้งความสนุกสนานนะความรักโรแมนติกนะคะ วัฒนธรรมหรือว่าประวัติศาสตร์อย่างที่น้องจีน่าบอกว่าไปเห็นประทับใจที่คนแต่งชุดไทย
ครับ
นะคะ ที่อยุธยาแล้วจริง ๆ แล้ว GDP ก็ขึ้นด้วยนะคะ
โอ
มีกระแสท่องเที่ยวค่ะ
้ จริง ๆ ช่วงนั้นคนแต่งกันเยอะมากนะครับหลายๆที่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ก็รู้สึกดีใจค่ะ แต่ว่าที่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือเรื่องวิปัสสนาเนี่ยค่ะ <laughs> คือว่าสิบสิบวันไม่ได้พูดเลย แต่สายแรกเป็นพี่หน่องได้ยังไงอันนี้
ครับผม จังหวะมันพอดีมากจริงๆอะฮะ
อันนี้ จังหวะพอดี
เป๊ะมาก
ดีจริง
ใช่ใช่ใช่
ๆ ค่ะพอดีจริง
ครับ
ๆ ค่ะ
ค่ะ
และนั่นก็คือเป็นที่มาของการได้ร่วมงานกันระหว่าง GDH แล้วก็
อืม
Broadcast Thai Television นะนะ
ใช่ ครั้งแรกที่เราพูดกันคืออนุโมทนานะคะ
นี่ครับ ได้พูดอะไรดีๆใส่กันไง
อนุโมทนาบุญ
นะครับ ตอนนี้ต้องมาทางฝั่งของพี่วันบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ปิ๊งรอแป๊บหนึ่งนะครับ พี่วันบอกก่อนดีกว่า เพราะเราได้เห็น VTR ไปแล้ว บอกว่าเป็นภาคต่อนะครับ ไอ้ภาคต่อตรงนี้เนี่ยคือยังไงเราจะได้เห็นอะไรยังไงบ้างครับพี่วัน
ก็อย่างที่จากวิทยานะคะ ก็คือว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าหนูบุพเพปรากฏการณ์วง
สุดๆไปเลย
วงการโทรทัศน์ที่เรารู้สึกว่าโอ้ไม่ใช่แค่สิบปีมีครั้งนะแบบ
ลดโล่งอะฮะ
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าสิบปีมีครั้งคือวันนี้พี่เองก็จะคุยกันตลอดว่า ตอนที่บุพเพฉายก็ได้มีโอกาสดูนะคะ พี่หน่องแล้วก็ชื่นชมมากชื่นชื่นชมทั้งพี่หน่อง ทั้งคุณลอมแพง ทั้งพุ่มกับเวอร์ชัน ละครแล้วก็ทีมงานทุกคนเลยรู้สึกว่าโอ้เป็นเป็นละครคุณภาพมากจริง
ครับ
ๆ แล้วก็เราถึงขั้นแบบรู้สึกว่าโอ้แบบซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเนาะคือละครเรื่องหนึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนในสังคมได้ขนาดนี้แบบหนังเรื่องหนึ่งยังไม่เคยทำได้ขนาดนั้นเลยนะคะแล้วแล้วก็คือว่าชื่นชมแหละค่ะ แต่ว่าพอวันหนึงที่พี่น่ามามาถามว่าเอ๊ะจะเป็นหนังได้ไหม
ครับ
เราก็เลยคิดกันอย่างจริงจังคืออย่างแรกคืออยากดูต่อ คือคือมันเป็นความอยากดูอะคือเรารักเรารักตัวพี่หมื่น พี่หมื่นกับกาลเกต
ยังเห็นว่าตัวละครก็จะเป็นยังไงต่อนะพี่มันเนาะ
ใช่คือเราก็เผอิญว่าจากได้การได้ดูละครแล้วก็ได้อ่านนิยายที่คุณลอมแพงเขียนนะคะ
ครับ
ก็มันมีที่คุณลอมแพงเขียนว่าเขาจะมีบุพเพสันนิวาสกันไปทุกๆชาติ จะได้รักกันไปทุกๆชาติ เรารู้สึกเอ๊ะแสดงว่าก็เป็นไปได้สิถ้าละครเป็นชาติชาติภพหนึ่งงั้นหนังจะเป็นชาติอีกชาติภพหนึ่งแสดงว่าเราสามารถดูชีวิตรักของคนคู่นี้ในอีกชาติภพหนึ่งของเขาได้ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เพราะว่าเราอะอยากทำอยากทำภาคต่อไปมากกว่าการรีเมคคือเราไม่คือเราไม่ได้รีเมคละคร
ครับ
เป็นการแต่งเรื่องใหม่ขึ้นมาทั้งหมด โดยใช้ character ของพี่หมื่นและ character ของกาลเกต
อืม
แต่เราจะจินตนาการว่าถ้าเขาครองรักกันในสมัยพระนารายณ์จนถึงจนถึงสิ้นอายุขัยไปแล้ว
ครับ
แล้วเขาได้ตายแล้วได้เกิดใหม่ในอีกชาติหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องกลับมาครองรักกันอีกนะเพราะคุณรอมแพงบอกไว้อย่างนั้น
อืม ยังจะต้องเจอกันอีก
ใช่เพราะคุณรอมแพงบอกไว้เช่นนั้นค่ะใช่ค่ะ
ทุกชาติพบไป
เราก็อยากจะมาดูความรักในชาติภพใหม่ของเขา อยากจะมาเอาใจช่วยเขาอีกครั้งในอุปสรรคความรักที่ไม่เหมือนเดิมในยุคสมัยเหตุการณ์เบื้องหลังทางประวัติศาสตร์ที่ไม่เหมือนเดิมแต่เรายัง
ครับ ครับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป
ใช่ที่เปลี่ยนไปแต่เรายังได้เอาใจช่วยคนคู่นี้อยู่
ครับ
เรายังได้เรายังได้เห็นนักแสดงคู่นี้กลับมาเล่นด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็
ครับ
ก็เกิดจากความคิดนี้แล้วก็ก็คุยกัน ซึ่งความจะเป็นไปได้ก็ต้องเนี่ยค่ะ เริ่มจากเริ่มจากพี่หน่องอนุญาต เริ่มจากคุณลอมแพงอนุญาต
ครับ
แล้วก็โป๊ปเบลล่าอยากเล่น
อืม
ซึ่งกว่าจะผ่านสี่ขั้นตอนนี้ได้ก็ก็ใช้เวลาอยู่ที่ที่เข้าใจว่าว่าโอ้โหเป็นเป็นของที่ที่
ครับ มันไม่ใช่ง่ายเลยนะพี่มันเนาะ
โอ้แบบว่าเราเรารู้สึกว่าเราต้องมีเรื่องมีไอเดีย
ครับ
มีของที่เราดีพอที่จะไปขอพี่หน่องว่าขอทำอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งสำหรับเราโจทย์แรกเลยก็คือว่าเราต้องมีผู้กำกับที่เรารู้สึกว่าใช่ที่สุดเท่าที่ GDH มี เราจะเลือกคนที่เรารู้สึกว่าเหมาะสมที่สุด
โอ้โหครับผม
ไปขอพี่หน่อง
ครับผมโอ้พี่วันเปิดใหญ่ เปิดใหญ่ขนาดนี้แล้วพุ่มกับทำยังไงล่ะครับ
ใช่เปิดใหญ่เปิดใหญ่ เปิดใหญ่เปิดใหญ่ให้มันสุดๆไปเลยที่ซึ่งตอนนั้นนะถึงขั้นคุยกันกับพี่เก้งเลยนะคะว่า
ครับผม ครับผม ครับผมอัดเข้าไปอีกครับพี่วันอัดเข้าไปอีกครับ
ถ้า ถ้าพี่ปิ๊งปฏิเสธ GDH จะ ไม่ไม่ขอทำโปรเจกต์นี้เลย
โอ้
จะไม่มีหนังอีกต่อไป ให้จบตรงนี้เลยทีนี้จะจบตรงนี้เลย
โอ้โห
เอ้ยเฉพาะเฉพาะโปรเจกต์นี้เฉพาะโปรเจกต์นี้จะไม่กล้าจะไม่กล้าไปขอพี่หน่องอะเพราะว่าเวลาเราไปขอพี่หน่องเราอยากจะไปบอกพี่หน่องเลยว่า
อ๋อจะมาโปรเจกต์นี้ โอเคครับ ครับ
ครับ
เราเลือกคนที่เราคิดว่าดีที่สุดจริงๆค่ะ
อื้อหืออัดเข้าไปครับพี่วันนะอัดเข้าไปอีกครับ
เออผมว่าพอก่อนครับไม้ไม้แตกแล้วครับไม้แตกแล้ว ไม้แตกแล้วครับ
ใจเย็นพี่ปิงนะ
อะเดี๋ยวยังไม่พอก่อนจะไปถึงพี่ปิงนะคะแล้วก็กระทั่งทีมเขียนบท
ครับ ครับ
เราก็เลือกคนที่เรารู้สึกว่าเหมาะสมกับโปรเจกต์นี้คือคือพี่ปิงก็ได้เลือกทีม
ทุกอย่างต้องคัดมาเป็นพิเศษหมดเลย
ใช่คือพี่ปิงเคยทำรถไฟฟ้ามาใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อเราก็มีพี่โอที่เคยเขียนบทรถไฟฟ้า
ครับ ครับ
มาคู่กับพี่ปิงมาตลอดมีน้องเป็ดน้องแตงที่เคยเขียน
อืม
Friend Zone คือเลือกทุกคนที่เรารู้สึกว่า
คือนี่คือระดับหัวกะทิของประเทศจริงๆอะนะ
วันนี้
ดีที่สุดให้พี่ปิงให้ให้กับโปรเจ
ฮะ อืมครับ
โอ้
กต์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ครับผมตอนนี้ดูเสียมันไม่ไหวแล้วนะ
อะ
ฮะ
หายใจแรงมาก
เออเราเราเราถึงประโยชน์เราถึงคำถามที่จะถามพี่ปิงแล้วใช่ไหม
เริ่มแรง ครับผม
เชิญค่ะ
อะกดดันไหมครับพี่ปิง โอ้โหพี่ปิง
ไม่ใช่กดดันเพราะหนังนะกดดันตรงเนี้ยกดดันไหมครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับความรู้สึกแล้วโอ้
กดกดดันอยู่
อ๋อกดดันอยู่ครับ
ก็เอ่อพูดว่าไงดีฮะคือคือเมื่อเมื่อปีที่แล้วที่ที่คุณวันฤดีโทรมาถามว่าพี่สนใจทำเรื่องนี้ไหมอะ
ครับผม
เรื่องอะไรนะบุพเพสันนิวาสก็แบบคือคือนั่งคิดแป๊บหนึ่งแล้วแล้วคือคือความรู้สึกแรกที่ที่ที่มันพุ่งเข้ามาในหัวเลยเฮ้ยมันท้าทายมาก
อืม
แล้วแล้วผมแล้วแล้วจนถึงถึงตอนเนี้ยเนี่ยฮะทำทำบทมาก็หมายว่าเตรียมตัวทั้งเอาละครกลับมาดู rerun อีกรอบ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งคือความรู้สึกเดิมจากตอนที่รับปากคุณวันว่าเฮ้ยผมสนใจอยากทำอะมันยังเป็นความรู้สึกเดิมอยู่
ครับ
ซึ่งซึ่งไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันมันทำให้คำว่าความกดดันมันมันเบา
อืม ครับ
คือความท้าทาย
ไอ้ตัวนี้มันมาแรงกว่า
คือความท้าทาย ความท้าทายและความตื่นเต้นที่ที่เอ้ยคือคือคือมัน challenge เรามากๆที่ที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยทำหนังพีเรียดแล้วก็เออเราเราเราคือคือตอนที่ที่เรื่องบุพเพสันนิวาส
ครับ อืม
on air เนี่ยเราความการที่มันประสบความสำเร็จมาก เราพยายามวิเคราะห์ว่าอะไรที่ทำให้ให้ให้ละครเรื่องเนี้ย success แล้วก็ทำให้เราแบบสนใจเปิดดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือผมผมจับ sense ได้ว่าเฮ้ยมันคือความความที่มันมีความเป็น rom-com เป็นความเป็น romantic comedy แต่ที่มันต่างไปจากที่
อืม ครับ
rom-com ที่เราคุ้นเคยคือมันเป็นพีเรียดด้วย
อ่า
ซึ่งมันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่นะณตอนนั้นแล้วทำให้ละครมัน success แล้วมันเลยเลย
จริงครับ
ซึ่งซึ่งสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราเอามาเล่าแบบเราเพราะว่าคือจริงๆ romantic comedy มันมันค่อนข้างจะจะเข้าทาง
เขาทางพี่ปิ๊งอยู่แล้วด้วย
เข้าทาง แต่ว่าสมมุติว่าถ้าถ้าถ้าวันนั้นคุณคุณวันโทรมาแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่วันมี rom-com เรื่องไหนพี่ทำผมอาจจะแบบเฉยๆเพราะเราทำมาเยอะเหมือนกันแต่บอกพอบอกว่าเป็นบุพเพนะโอ้โหมัน
ครับ ความน่าสนใจมันอืม
มันท้าทายมันท้าทายมากก็แบบเฮ้ยเราจะทำออกมายังไงอย่างเงี้ยแล้วแล้วยิ่งพอได้มาอ่านหนังสือเรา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 ได้มาลองแบบวิเคราะห์ว่าเฮ้ยเราจะเราจะทำทำโปรเจกต์นี้ออกมายังไงเนี่ยโอ้โหมันมีความเป็นไปได้ของของของเนื้อเรื่องเนี้ย
อืม
แบบเยอะมากไม่รู้จะทำอย่างไรก็เราในที่สุดก็ได้เคาะออกมาเป็นแบบที่ที่คุณวันได้ได้ได้เกริ่นให้ฟังคร่าวๆไหมครับ
อืม ไม่รู้ฉันเป็นใคร
เธอตราตรึงในฝัน ดังแสงจันทร์นั้นสดใส คนนี้ฟ้าจะแยกเราเท่าไรไม่ขาดพบชาเพราะเราห่างกันไม่ได้ พี่โป๊ปและพี่เบลล่าหน่อยครับ
ก็ได้
ผมสะดวกที่จะถามคุณก่อนนะ
โอเคครับ
อ่าตามสะดวกครับ
คุณโป๊ปครับเป็นยังไงมันคิดถึงบทบาทการเป็นพี่หมื่นของเราไหมฮะ
ก็ไม่คิดถึงเท่ากับคิดถึงคุณ
ไอ้
คุณ
romance เหรอครับ romance อย่างเงี้ย
เราเล่นเราเล่น
ดิฉันยืนอยู่ทำไม
เหรอ
คุณจะสร้างแฮชแท็กอีกแล้วเหรอฮะ
เดี๋ยวเบลล่าจะมายืนฝั่งนี้กันแล้วนะมันเหมือนมันมันมันบอกไม่ถูก
ไม่ใช่ หนูเหมือนแบบยืนขั้นอะไรสักอย่างอยู่
น่า
ไม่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 ก็
ครับ
คิดถึงครับ ก็บางทีก็ยังเห็นคนแท็กแบบบุพเพสันนิวาสอยู่อะไรเงี้ย ก็รู้สึกคิดถึงบทบาทนั้น คิดถึงแบบกองละครกองนี้อะไรเงี้ย ความสวยงามของละครบทที่แบบสนุกแล้วก็
อืม
romantic comedy อะไรเงี้ยครับอืม
แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราจะได้กลับมาเป็นพี่หมื่นอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้มาในรูปแบบภาพยนตร์
นั่นน่ะสิครับ
ตื่นเต้นนะ รู้สึกว่าอยากทำงานที่เป็นรูปแบบของหนัง ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ว่าบทบาทมันจะสนุกกว่าไหมหรือว่า
อืม
จะดูแล้วจะยิ้มแล้วจะแบบทำให้คนฟินคนจิ้นได้ไหมอะไรเงี้ย มันก็เป็นงานหนังกับร่วมกับ GDH ด้วยก็รู้สึกว่า จะเป็นยังไงอย่างเงี้ยอยากอยากลองทำงานด้วย
มันน่า มันน่าสนใจเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วทางเบลล่าล่ะครับ ตอนทาง GDH ติดต่อไปครั้งแรกรู้สึกไงบ้างฮะ
คือที่จริงแล้วเบลรอคอยที่จะได้ร่วมงานกับ GDH เลยค่ะ เพราะว่ามีโฆษณาหลาย ๆ เรื่องที่แบบร่วมงานกับพี่ ๆ ผู้กำกับแล้วก็ทีม GDH มาค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยร่วมงานภาพยนตร์ ก็พอมีพี่เขาติดต่อมาก็
ครับ
เออก็คุยบทครั้งเดียวแล้วก็ตอบตกลงทันทีเลยค่ะ
อยากร่วมงานด้วยอยู่แล้วและยิ่งเป็นบุพเพในภาคต่อด้วยเนาะปฏิเสธลำบากเหมือนกันได้อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็ลำบากแต่ก็อยากรู้ไงว่า เอ้ย จะทำออกมาในรูปแบบไหน
ครับ
ค่ะ
นะ
อย่างนี้มีการแอบคุยกันมาเฮ้ยรับไหมรับไหมเรารับกันคุยกันไหม
เออ
มีแอบถามกัน
เออ
เออ
ว่ามีติดต่อมาป่ะพี่โป๊ป
อืม
จริงใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เพื่อนแกล้งใช่ไหม โทรมาทั้งคู่นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราให้ฝากเรื่องนี้หน่อยดีกว่านะครับ เอาแบบเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับ
ฮะ
ใครกันเดี๋ยวเป็นเป็นพี่หมื่นก่อนดีกว่า อยากให้ฝากเรื่องนี้ในสไตล์ของพี่หมื่นโป๊ปเชิญได้เลย
นะฮะ
อุ้ยคาดหวังเลยเนี่ยเอายังไงยังไง
ครับ เออเออ เอาเอาเราเริ่มก่อนแล้วเดี๋ยวแม่หญิงกระเกตค่อยตามนะแม่หญิงกระเกตเตรียมเลย
ยากแล้วเนี่ย หมายถึงว่ายังไงเป็นผมฝากเหรอ
ให้ฝากครับแต่ว่าอยากให้แบบในลักษณะ character ของพี่หมื่นอย่างเงี้ย
เป็นพี่หมื่นอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ
ก็สองปีแล้วก็ลืมบ้างนะ
ถือว่าซ้อมๆลื้อๆหน่อยลื้อๆเรื่องนี้
<laughs>
แล้วเราไม่ได้ส่งคำถามให้ก่อนด้วยนะ อันนี้คือเราก็สดๆตรงนี้เลย
ใช่
เออ
ประมาณหนึ่ง
ก็โอ้ยเขินนะเอาจริงๆนะ คือ
อ่ะอ่ะปากปากปกติก็ได้
ก็ก็ฝากธรรมดาเดี๋ยวก่อนนะอ่าโอเค
เออเออธรรมดาไว้ก่อนก็ได้
ก็ก็อยากให้แฟนๆนะครับ
ครับ
หนัง ไม่ว่าจะเป็นละครหรือหนังเนี้ยก็อยากให้มาติดตามชมหนังเรื่องนี้กันนะครับ แล้วก็เป็นหนังที่คิดว่าน่าจะทำให้คนประทับใจอีกครั้งหนึ่งครับ ของ GDH นะครับครับฝากด้วยครับ
ครับผมรอติดตามนะครับ
อ่ะน้องกาลเกตครับ
อืมกระเก็ตเก็บเชิญเลยครับ
เอ้ยคุณเอาด้วยเหรอ
อุ๊ยอย่าเดี๋ยวเต้น
อ่าใช่ใช่ผมเห็นช่วงนั้นเพลงนี้มันมาบ่อยมากเลย
ค่ะ
กระเก็ตเก็บเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็บุพเพสันนิวาสนะคะ เป็นผลงานที่เบลรักมาก ๆ แล้วคราวนี้ผลงานที่เบลรักเนี่ย มันจะได้มาอยู่ในจอภาพยนตร์เบลก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วเบลก็เชื่อว่าทุกๆ คนจะต้องทำออกมาให้ได้ดี แล้วก็เต็มที่ที่สุดยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะออดเจ้า
อืมสักนิดนึงก็ยังดี
แต่ไม่คนไม่คนตอบให้
นิดนึงก็ยังดีเอาละครับ และนี่คือนักแสดงนำในเรื่องนี้เดี๋ยวรอติดตามนะครับหวังว่าพี่ปิ๊งเนี่ยจะทำเรื่องนี้เสร็จไวๆให้เราได้ชมกันนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับโป๊ปและเบลล่าครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ